แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
สวัสดีค่ะอัน
ค่ะ
คะ
จะเป็นฐานขวดน้ำมีค่าค่ะ
ค่ะแล้วขวดน้ำมีค่าคืออะไรคะอธิบายให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ่าก่อนอื่นเลยนะคะ ขออธิบายก่อนว่าฐานขวดน้ำมีค่าของเรานะคะ คือการที่เรานำขวดน้ำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ เช่น การนำไปขายเพื่อสร้างเป็นรายได้ค่ะ ซึ่งรายได้ในส่วนนี้นะคะ เราจะสามารถนำมาใช้จ่ายภายในโรงเรียนได้ค่ะ
ค่ะแล้วเราต้องมีความรู้อะไรบ้างคะที่จะทำให้ขวดน้ำของเรามีค่าค่ะ
ความรู้นะคะจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับการคัดแยกประเภทขวดค่ะ และความรู้เกี่ยวกับที่อยู่ของผู้รับซื้อ และอันสุดท้ายเลยคือจะเป็นความรู้เกี่ยวกับราคาของขวดที่ชั่งเป็นกิโลขายค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากวิชาเอ่อนอกจากความรู้แล้วต้องมีอะไรอีกไหมคะ
อ่าจะเป็นคุณธรรมค่ะ คุณธรรมที่เราต้องมีนะคะ คือหนึ่งความซื่อสัตย์ค่ะ เราจะไม่เติมน้ำลงไปในขวดนะคะ เพื่อให้น้ำหนักของขวดเพิ่มขึ้นค่ะสองค่ะจะเป็นความประหยัดค่ะ เราสามารถประหยัดในเรื่องกระถางต้นไม้ได้ค่ะ เพราะเราสามารถนำขวดน้ำเนี่ยมาประดิษฐ์เป็นกระถางต้นไม้ได้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเรื่องความขยันค่ะ เมื่อมีเวลาว่างนะคะ เราจะชวนทุกคนนะคะ ไปเก็บขวดขายค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นความขยันค่ะ เมื่อมีเวลาว่างหรือ หรือว่าทุกคนเนี่ยไม่มีอะไรจะทำแล้วใช่ไหมคะ เราจะชวนทุกคนเนี่ยมาเก็บขวดขายนะคะ เพื่อฝึกความมีวินัยด้วยค่ะ ต่อมาค่ะจะเป็นเอ่อเรื่องความสามัคคีค่ะ เราจะชวนพี่ๆน้องๆภายในโรงเรียนนะคะ มาเก็บขวดขายเพื่อสร้างความสามัคคีแก่ในโรงเรียนค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นเรื่องความมีน้ำใจค่ะ เมื่อเห็นทีมงานที่เก็บขวดขายไม่ทำหน้าที่ หรืออ่อนล้าต่อการทำหน้าที่นะคะ เราจะเข้าไปช่วยอย่างมีน้ำใจค่ะ
อ๋อค่ะแล้วก็มีหลักการในการคิดยังไงบ้างคะ
ค่ะก็หลักการของเรานะคะก็จะมีเป็นในด้านของความพอประมาณค่ะความพอประมาณกับถุงที่ใส่เรานะคะจะเลือกใช้ถุงที่เอาไว้ใส่ขวดนะคะในปริมาณที่เหมาะสมค่ะไม่มากหรือว่าไม่น้อยเกินไปค่ะความพอประมาณให้เพียงพอกับทีมงานข้อนี้นะคะเป็นปัจจัยสำคัญในการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนค่ะความพอประมาณเกี่ยวกับระยะเวลาภายในระยะภายในระยะเวลาหนึ่งเดือนนะคะเราจะขายขวดสองครั้งต่อเดือนค่ะ ความพอประมาณเกี่ยวกับราคาเรานะคะจะเลือกใช้จ่ายหรือว่าลงทุนนะคะในราคาที่เหมาะสมค่ะ
ค่ะแล้วทำไมเราถึงต้องขายขวดเหรอคะ
เอ่อก็คือเพื่อสร้างรายได้ให้กับโรงเรียนค่ะและเพื่อช่วยลดขขยะให้กับโรงเรียนค่ะเพราะว่าเรานะคะมีถุงไว้ใส่ขวดตามจุดต่างๆค่ะแล้วก็สามารถนำเงินนะคะกลับมาใช้ประโยชน์ในส่วนต่างๆได้
ค่ะแล้วในการขายขวดนี่เราพบปัญหาอะไรบ้างคะ
เอ่อเพราะปัญหาของเรานะคะก็จะเป็นผู้รับซื้อเขาไม่มาตามนัดค่ะเราก็เลยจะเตรียมภาชนะในเวลาที่ผู้ในในเวลาที่เขาไม่มาตามนัดค่ะ
อ๋อก็เหมือนเป็นการแก้ปัญหาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ค่ะแล้วทั้งหมดนี่เราทำไปแล้วมันส่งผลดียังไงบ้างคะ
เอ่อก็จะมีในด้านของเศรษฐกิจค่ะก็คือเพื่อมีรายได้เพิ่มแล้วว่าแล้วก็ลดรายจ่ายค่ะและสามารถนำขวดนะคะไปรีไซเคิลค่ะแล้วก็จะมีในด้านของสังคมค่ะก็คือเกิดความสามัคคีภายในชุมชนค่ะและเอ่อช่วยลดขยะภายในโรงเรียนและชุมชนค่ะแล้วก็จะมีในด้านของสิ่งแวดล้อมค่ะก็คือเรานะคะจะช่วยลดมลพิษให้สิ่งแวดล้อมค่ะแล้วก็ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าค่ะต่อไปนะคะจะเป็นในด้านของวัฒนธรรมค่ะก็คือเรานะคะจะสืบสานวัฒนธรรมไทย สร้างวัฒนธรรมในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็เห็นคุณค่าของสิ่งของ
อ๋อแล้วเราความรู้ตรงนี้มาจากไหนบ้างคะในการขายขวด
อืม
เราก็นำมาจากเอ่อศาสตร์นะครับ ก็จะมี ศาสตร์สากลก็คือวิชาหลักๆ ที่เราเรียนกันในชีวิตประจำวันนะครับ วิชาแรกที่เรานำมาใช้นะครับ ก็คือวิชาคณิตศาสตร์นะครับ เราใช้ในการเอ่อชั่งน้ำหนักของขวดในการนำมาขายครับ และวิชาที่สองก็คือ วิชาสุขศึกษานะครับ เราใช้ในการรักษาความสะอาดของขวดนะครับ วิชาที่สามก็คือวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ เราใช้ในการคัดแยกประเภทของขวดนะครับ วิชาที่สี่ก็คือวิชาศิลปะนะครับ เราใช้ในการนำขวดมารีไซเคิล แล้วก็นำมาสร้างเป็นของตกแต่งต่างๆ เช่นเอ่อ กระถางต้นไม้ครับ
อ๋อแล้วนอกจากอ่าวิชาความรู้ที่เราเรียนแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
เอ่อก็จะมี ศาสตร์ของชาวบ้านนะครับ ซึ่งเราได้ น้อมนำหลักในการ ซื้อขายขวดของท่านมณีคำล่านะครับ ซึ่งเป็นเกษตรกรในชุมชนของเราครับ ซึ่งเขาได้เอ่อเราได้เชิญท่านมาให้ความรู้ ในการซื้อขายขวดของเราครับ
ค่ะนอกจากวิชาเรียนนอกจากศาสตร์ชาวบ้านแล้วยังมีอะไรอีกไหมคะ
ก็จะมีศาสตร์พระราชาครับ เราได้น้อมนำหลักในการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่เก้า ข้อที่สิบเรื่องการมีส่วนร่วมครับ
ยังไงคะ
การมีส่วนร่วมของเราก็จะทำให้ ทุกคนในฐานของเรานั้นมีส่วนร่วมในการทำงาน และทำเอ่อและสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะแล้วหลังจากที่เราทำขวดน้ำมีค่ามาเนี่ยค่ะส่งผลดีต่อตัวเราหรือว่าสังคมยังไงบ้างคะ
เอ่อก็จะ มีเกิดผล สีด้านตามพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับ ก็คือ มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมืองนะครับ การขายขวดของเราก็จะทำให้เราเห็นขวดน้ำว่าขวดน้ำมีค่า ไม่ได้เป็นแค่ขยะ แล้วก็สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้นะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือทำให้มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงและมีคุณธรรมนะครับ เป็นการขายขวดของเราสามารถสร้างพื้นฐานในการค้าขายได้นะครับ และ จะทำให้เราค้าขายได้อย่างสุจริตนะครับ ต่อไปก็คือมีงานทำนะครับ การขายขวดของเราก็จะทำให้เราสามารถสร้างอาชีพอาชีพหนึ่งได้และ เป็น หนทางสร้างรายได้ของเราได้ ต่อไปก็คือ เป็นพลเมืองที่ดีนะครับ เพราะว่า เอ่อเราได้เก็บขวดช่วยให้เอ่อชุมชนของเรานั้น ขยะน้อยลง แล้วก็ลดมลพิษให้กับสิ่งแวดล้อมครับ
โหก็เป็นการนำขยะบางทีเราอาจจะไม่เห็นคุณค่านี้ทำมาแบบได้เงินด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะอันนี้เราก็ได้ความรู้ใหม่ๆอีกเยอะเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นถุงที่อ่ามีไว้ตรงไหนบ้างคะ
เอ่อตรงนี้ก็คือถุงที่เราใช้ในการเก็บขวดนะครับ เราจะเอาไปตั้งจุดต่างๆ ในโรงเรียนของเรา
อ๋อแล้วส่วนใหญ่นี่มันมีขวดอะไรบ้างคะเนี่ย
เอ่อก็จะมี
มีกระป๋องเหรอคะอ๋อ
ขวด กระป๋องน้ำครับ แล้วก็จะมีเอ่อขวดพลาสติกที่เป็นแบบใสๆครับ
อืม โอ้โหแล้วก็มีฝั่งนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้ก็คือ ที่เราคัดแยกแล้ว
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นขวดพลาสติกใสจะจะขายได้ราคาเจ็ดบาทครับ
อ๋อแล้วอันนี้ทำไมถึงต้องแยกฝาอะคะ
เอ่ออันนี้ฝานะครับสามารถขายได้อีกราคาหนึ่งก็คือ สองบาทต่อกิโลกรัมครับ
โอ้โหแล้วอ่ะอันนี้อันนี้อะคะ
เอ่อกระป๋องน้ำนะครับ เราสามารถขายได้ในราคา สี่สิบสองบาทนะครับ ต่อกิโลกรัม
โห
โอ้โฮ
ขายได้ราคาเหมือนกันนะคะเนี่ยวันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ๆของพวกเราอีกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ต้องขอขอบคุณอ่าขวดน้ำมีค่ามากๆเลยนะคะฐานนี้ก็ได้ความรู้เยอะเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง